ครับเบิ้งแนวตัดหญ้านะครับผม ดูแนวตัดหญ้านะครับผม อันนี้เขาบอกว่าแสนห้าที่ตัวนี้ เอ่อตัวนี้ ด้ามไม่มีด้ามไม่มีนี่สิบ เมตรยี่สิบครับผม อ่าเพิ่นก็สิมีหมองอัน ล็อก เดี๋ยวผมใส่กระบอกครับผม กระบอกตัวน้อยนะมันเพิ่นจะใส่นี่นะคำนี้เพิ่นก็สิย่ำมันเพิ่นก็สิว่างลง ว่างลงแล้วก็ ตัดนะครับผมสิมีย่อยต่อจากนี้มาใส่นี่อีกตัวหนึง แต่ว่าตัวทั้งหน้าก็สิมีตัวนี้มันอาศัยว่าแรงขับจากตัวพี่เนาะมีขัดจุดหนึ่ง แล้วก็ขับพวงมาตั้งห่างอันนี้ระบบเออง่ายดีแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว control กระบอกนะครับผมนี่ กระบอกนั่นก็ขยายสไลด์ได้นั่นตัวนะนี่ผมให้สไลด์ นี่ เป็นสไลด์นี่นะครับสไลด์ สไลด์มาได้โดยกระบอกตัวนี้นะ โอเค กระบอกนี้ประมาณ เอ่อประมาณห้าสิบตัวนี้เมตร ประมาณเมตรยี่สิบกระบอกอย่างเนาะ เมตรยี่สิบ แต่เพิ่นก็ต่อเข้าไปพี่ copper อยู่นี่เนาะแล้วก็สิมีแป้นเฮ็ดแป้นใส่หัวน่ะโอเค ปกติ มี control อยู่หั่นเออได้การได้การ ตัวนี้กว้างประมาณ อ่าเก้าสิบเซน นานก็เก้าสิบตัวหัวเกียร์ใหญ่ นี่เพิ่นว่าซื้อมาแสนห้าเพิ่นว่า แสนห้าโอโอเค แสนห้าครับ แต่ว่าหนาบ่ครับปกติใส่รถหน่อยมันต้องบังกว่านี้นะมันหนาแง่งอยู่เด้นี่รถจนเอียงนะอันนั้นห้องไว้เด้นั่น เนี่ย ขนาดห้องไว้ยังเอียงเรียงเคียงอยู่ รถหาสิบแรง ปกติตรงเล็กเบากว่านี้อยู่อันนี้มันใส่รถพวกหกสิบแรงมั้งใหญ่ครับ กากบาทก็ใส่แบบขันประกับเนาะเออได้การอยู่ โอเค เนี่ย หัวเกียร์เพิ่น ทำเอง ปกติมันมีหัวเกียร์สำเร็จเนาะอันนี้เพิ่นหัวเกียร์สำเร็จ เนี่ย โอเคประมาณเมตรเมตรเศร้า สุดยอดครับผมไอเดีย อันนี้ไทยประดิษฐ์ครับผมถ้าจากเมืองนอกน่าจะหลายแสนอยู่ อันนี้เพิ่นซื้อมาแสนกว่า แสนหา ได้การครับผมเอาเบิ่งให้ให้เบิ่งซื้อดอกบานเฮามันกับบ่ค่อยมีผู้ใส่กับประเด็นเนาะ อีกไรก็จัดได้ครับผมโอเคขอบคุณครับผม